สวัสดีครับ วันนี้ก็มีรถไถเข้าใหม่นะครับ เป็นรุ่น L3608SP นะครับ รถ 36 แรงม้านะครับ คันนี้มีอุปกรณ์ใบดันดินหน้าแล้วก็ผานบุกเบิกนะครับ รถพื้นฐานเป็นรถไร่แต่ก็จะมีเก็บภายนอกนะครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดเครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับ สีเดิม สีล้อหน้ามีเปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะมีเก็บสีภายนอกนะครับทั่วๆไปยางก็ยังโอเคนะครับ ทั้ง4เส้นเบาะหุ้มใหม่ซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บสีนะครับ แต่ชุด control อะไรต่างๆยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับ ไม่มีดัดแปลง ด้านท้าย ก็จะมีเก็บสีนะครับเก็บสีเทาสีล้อซ้ายขวาก็จะมีเปลี่ยนนะครับ ตามอายุการใช้งาน สภาพโดยทั่วไปก็ถือว่าสภาพเดิมๆนะครับ ก็จะมีเก็บภายนอกนะครับนิดหน่อย พื้นฐานเครื่องเกียร์อะไรต่างๆก็คือ เป็นของเขาเดิมๆนะครับ คันนี้อุปกรณ์2ชิ้นใบดันผานบุกเบิก ราคา 339,000 นะครับคันนี้เป็นตัว SP ปี 57 นะครับ 5758 เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับเครื่องปกติ น้ำหนักพวงมาลัยหมุนซ้ายหมุนขวาปกติ ระบบเกียร์ shuttle 8 เกียร์เดินหน้า8 เกียร์ถอยหลัง ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับท้ายไม่หอน น้ำหนักคลัตช์น้ำหนักเบรกก็ปกติครับ คันนี้รถไม่ได้มีซ่อมหนักนะครับ แต่ก็จะมีเก็บ พวกภายนอกนะครับทั่วๆไปพวกซีลล้ออะไรที่มันรั่วมันซึมนะครับ ก็เปลี่ยน ลูกปืนอะไรเงี้ยที่มันหลวมก็เปลี่ยน รถก็ถือว่าคล่องตัวดีนะครับ โดยรวมระบบการใช้งานก็ถือว่าปกติ ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ เบอร์โทร 063-4539224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ